สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งใน Raspberry Pi p i c o Basic Lesson ซึ่งสำหรับในอีพีโซดนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานดิจิ t a ลเ u t p u t ของบอร์ด Raspberry Pi p i c o กันนะครับโดยผมจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด2รูปแบบคือการโปรแกรมโดยใช้ภาษา MicroPython และการโปรแกรมโดยใช้ภาษา C โดยใช้ i r d u i n o IDE โดยเดี๋ยวเรามาลองโปรแกรมโดยใช้ภาษาไ c โคร Python กันก่อนนะครับสำหรับสิ่งที่เราจะต้องทำเป็นอันดับแรก เมื่อเราต้องการที่จะสั่งงานพินบนไมโครคอนโทรลเลอร์โดยใช้ภาษาไมโครไพทอนนั้นคือการ i m p o r t โมดูลที่ใช้งานสำหรับเป็น API ในการสั่งการฮาร์ดแวร์ส่วนต่างๆของไมโครคอนโทรลเลอร์โดยโมดูลที่ทำหน้าที่ตามที่กล่าวมาข้างต้นนี้คือโมดูลที่มีชื่อว่า Machine โดยเราสามารถ Import เข้ามาในโปรแกรมของเราโดยใช้คำสั่ง import machine ต่อมาเมื่อเราทำการ i m p o r t โมดูลเรียบร้อยแล้ว ให้ทําการกําหนดหน้าที่การทํางานของพินที่เราต้องการจะใช้งานโดยในกรณีนี้เราจะใช้งานเป็นเอาต์พุตดังนั้นเราจะใช้คําสั่ง machine pin โดยลักษณะาการใช้งานนั้นเราจะกําหนดตัวแปรขึ้นมา1ตัวโดยใช้เรียกแทนพินที่เราต้องการกําหนดไว้ซึ่งในที่นี้ผมจะใช้เป็นตัวแปรคําว่า pin 1ซึ่งจะได้เป็น pin 1เท่ากับ machine จุด pin วงเล็บเปิด y โดยตัวแปรวายนี้คือตำแหน่งพินบนไมโครคอนโทรลเลอร์ที่เราต้องการใช้โดยในกรณีนี้ผมจะใช้พินที่1บนตัวบอร์ด Maker Pie p i ยพิ o โดังนั้นผมจะใส่ไปเลข1ต่อมาตามด้วยคำสั่ง m c h i n n จุด p o u จุด Out ซึ่งคำสั่งนี้คือการกำหนดว่าพินนี้ใช้งานเป็น Output ต่อมาก็มาถึงคำสั่งสำหรับการสั่งการดิจิตอลเอาท์พุตในภาษาไมโครไพทอนกันแล้วนะครับ โดยเราจะใช้คำสั่ง value โดยลักษณะการใช้งานคือดังนี้ครับโดยตัวแปร z นั้นหมายถึงพินที่เราต้องการจะสั่งการและตัวแปร x ในวงเล็บนั้นหมายถึง logic ที่เราต้องการให้พินของ microcontroller เปลี่ยนไปเป็นสถานะนั้นๆโดยหากเป็น logic high เราสามารถใช้เลข1แทนในตัวแปร x และหากเป็น logic low เราก็ใช้เลข0ย์แทนเข้าไปในตัวแปร x นะครับ ตัวอย่างเป็นดังนี้ครับโดยโปรแกรมนี้มนผมจะลองเขียนเป็นโปรแกรมไฟกระพริบแบบเบื้องต้นโดยลักษณะการทำงานนั้นจะวนลูปกระพริบไปเรื่อยๆซึ่งในการวนลูปนั้นเราก็จะใช้คำสั่ง w h i True เพื่อให้โปรแกรมที่อยู่ใน w h i l loop นั้นทำงานวนไปเรื่อยๆไม่มีสิ้นสุดและอีกส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เนี่ยก็คือการหน่วงเวลานะครับเพราะว่าตัว LED เนี่ย หากเราไม่กําหนดการหน่วงเวลาระหว่างที่มันติดและดับเนี่ยมันจะทํางานด้วยความเร็วสูงมากซึ่งอาจจะทําให้เรามองเห็นเป็น LED ติดค้างตลอดเวลาซึ่งสําหรับการหน่วงเวลาในภาษาไมโครไพทอนนั้นเราจะต้องอาศัยโมดูลอีกหนึ่งตัวที่มีชื่อว่า time ซึ่งเราสามารถ Import เข้ามาโดยใช้คําสั่ง import time ซึ่งหลังจากที่ Import เข้ามาเรียบร้อยแล้ว เราจะทําการหน่วงเวลาหลังจากที่หลอด LED ติดและหลังจากที่หลอด LED ดับกันนะครับโดยเราจะใช้คําสั่ง time จุด sleep วงเล็บโดยในวงเล็บคูณหน่วยระยะเวลาโดยในที่นี้ใช้หน่วยเป็นวินาทีนะครับโดยผมจะให้หน่วงเวลา1วินาทีหลังจากที่ LED ติดและหน่วงเวลา1วินาทีหลังจากที่หลอด LED ดับ โดยเดี๋ยวเรามาลองดูผลลัพธ์ที่ได้จากโปรแกรมนี้กันนะครับก็จะเห็นว่า LED ที่เชื่อมต่ออยู่กับิ้นที่หนึ่งของ Raspberry Pi Pico เริ่มกระพริบแล้วนะครับต่อมาเดี๋ยวเราลองมาโปรแกรมด้วยภาษา C ด้วย Arduino IDE กันนะครับสำหรับการโปรแกรมบอร์ด Raspberry Pi Pico ด้วยภาษา C ผ่าน Arduino IDE นั้นแทบจะใช้หลักการและคำสั่งเดิมเหมือนกับการโปรแกรมบอร์ด Arduino เลยนะครับซึ่งอย่างที่เราคุ้นเคยกัน สำหรับการโปรแกรมด้วย Arduino IDE นั้นจะแบ่งออกเป็น2ฟัง์กชันหลักได้แก่ void setup ซึ่งคำสั่งในฟัง์กชันนี้จะทำงานเพียงครั้งเดียวหลังจากบอร์ดเริ่มทำงานครั้งแรกและ void loop ที่คำสั่งในฟัง์กชันนี้จะทำงานวนไปเรื่อยๆไม่มีสิ้นสุดซึ่งในเบื้องต้นการโปรแกรมบอร์ด Raspberry Pi Pico เพื่อทำ Digital Output นั้นในอันดับแรก void setup เราต้องมีการกำหนดลักษณะการทำงานของพินก่อนว่าให้ทำงานเป็น Output ตัวใช้คำสั่ง pin mode วงเล็บ x โดยตัวแปร x คือตำแหน่ง pin นบนตัวบอร์ดโดยในที่นี้ผมจะใช้ง่ายเป็น pin ที่1และต่อมา output เพื่อกำหนดให้ pin ที่1นั้นทำหน้าที่เป็น output หลังจากนั้นจะเป็นส่วนที่อยู่ใน while loop โดยการทำ digital output นั้นเราจะใช้คำสั่ง digital write วงเล็บ x และ y โดยตัวแปร x คือชื่อิิ์ที่เราต้องการสั่งการและตัวแปร y คือลอจิกที่เราต้องการให้พิ์ที่เราสั่งการมีสถานะตามแล้วเราก็มีการใส่การหน่วงเวลาเพื่อให้เราสามารถสังเกตการกระพริบของ LED ได้ทันโดยใช้คำสั่ง delay วงเล็บ1000โดยตัวเลข1000ในวงเล็บนี้คือระยะเวลาที่เราต้องการหน่วงเวลาโดยมีหน่วยเป็นมิลลิวินาที โดยเราลองมาดูผลลัพธ์จากโปรแกรมที่เราเขียนกันนะครับโดยสำหรับการอัปโหลดโปรแกรมจาก Arduino IDE เข้าสู่ตัวบอร์ด Raspberry Pi Pico นั้นทำได้ง่ายๆครับโดยทำการกดปุ่มบูตเซลล์บนตัวบอร์ด Raspberry Pi Pico แล้วทำการเสียบสาย Micro USB ที่เชื่อมต่ออยู่กับคอมพิวเตอร์เข้ากับตัวบอร์ดโดยหลังจากนั้นไปที่โปรแกรม Arduino IDE ไปที่หัวข้อ Tools เลือกที่บอร์ดโดยเลือกเป็นที่บอร์ด Category Arduino e m b e d OS RP 2 0 4 0แล้วเลือกบอร์ด Raspberry Pi Pico หลังจากนั้นมาดูที่หัวข้อพอร์ตหากของเพื่อนๆไม่ขึ้นคอมพอร์ตที่ใช้งานก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับสามารถกดอัปโหลดขึ้นสู่ตัว,ตวบอร์ดได้เลยครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถอัปโหลดโค้ดโปรแกรมจาก Arduino IDE เข้าสู่บอร์ด Raspberry Pi Pico ได้แล้วครับไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมล่ะครับโดยในอีพีโซดหน้าผมจะมาสอนการใช้งาน Digital อินพุตกับบอร์ด Raspberry Pi Pico กันนะครับสำหรับอีพีโซดนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ